ตลาดของเรามีชื่อ
ตลาดชากแง้ว <laughs> อยู่ที่อำเภอ
บางละมุง
จังหวัดชลบุรี วัฒนธรรมไทยจีนดีๆมีอยู่ที่นี่ครบครันพบกันทุกวัน
เสาร์
สามโมงเย็นถึงสามทุ่มนะคะ
<laughs> ตลาดนี้ติดอันดับที่
หนึ่งในสิบของประเทศไทย
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
อาหมวยหรือยำอะไร
อาหมวยยำเกี๊ยวปลาค่ะ
รสชาติเป็นยังไง
อร่อยค่ะ
ขายดีไหม
ดีมากเลยค่ะ
ดีมากก็เก็บไว้กินเองดีมากก็เก็บไว้กินเอง
อีก็จงตายดิ
ใช่อีก็เล่นมุกกับเราด้วยนะ นี่เป็นสีสันของตลาดช่างแง้วนะ
ค่ะ
ลูกค้านั่งรอเป็นแถวแถวเลยลูกค้านั่งรอเป็นแถวเลย เนี่ยเดี๋ยวมาออกทีวีเนี่ยเห็นไหมนั่งยิ้มเป็นแถวเลย
นี่ไงต้องต้องยกมือไหว้อันนี้ไหว้พระจัง
ไหว้พระจันทร์นะ
เอาตรงนี้ไหม
ไหว้พระจันทร์ดี
ฮะ
หรือไหว้เลยเอาไม่รู้ว่าไหว้พระจันทร์เนี่ย
ไหว้พระจันทร์
ถามหรือว่าใครเป็นอุปชาพระจันทร์นะ
เออ
ทำไมถึงต้องไหว้พระจันทร์
อ๋อ คือมาอย่างนี้
สมัย
สมัยจริงโบราณนะไอ้พวกมองโกมังบุกมาลุกลางจริง เสร็จแล้วมันส่งทหารคุมคุมจริงทุกครัวเรือน คงจริงก็คิดว่าจะทำยังไงจะไล่มองโกไปก็เลยเอาขนมไหว้พระจังเนี่ยสอดเป็นสารไปทุกบ้านทุกเมืองว่าเวลานี้นะ เราจะต้อง บุกขึ้นมาเชือดคอทหารมองโก เสร็จแล้วพอสารนี้เมื่อก่อนไม่มีโทรศัพท์อ่ะ
ใช่ใช่
มันก็ใช้สารนี้สื่อกันเสร็จแล้วมันก็ปักคอมองโก มองโกเลยถอยร่นไปปัจจุบันนี้มองโกเหลือแค่นี้เมื่อก่อนมองโกมันใหญ่ขนาดนี้
อ๋อเนี่ยนี่เป็นเรื่องจริงนะ
นี่นี่เป็นเรื่องจริงไม่ได้โกหก
ว่านึกว่าไหว้แล้วสวยไหว้แล้วรวยไม่ใช่นะ
ถ้าไหว้แล้วสวยไหว้แล้วรวยนะมันก็เกี่ยวกับประเพณีความเชื่อว่าพระจางนางให้ความสุขสว่างทั้งกลางวันทั้งกลางคืนแล้วก็ช่วยจิตใจคงลีผลหมากรากไม้ไหว้แล้วก็จะลีไปด้วย
อ๋อมันเกี่ยวกับพืชผลการเกษตรด้วยนะ
ครับอาจังกูอาจังยูอ่ะบอกว่า ถ้ามันบอกผิดไง
ก็ต้องไปตามหามาที่เมืองจีน
เขาเป
ไปเลย
โอ้ อังลิมังบอกอะไรอาม่าบอกอะไร
บ่อน้ำค่ะ
ไหน เอากินเลย เอาลีกลุ่มนี้กลุ่มนี้
อ่ากลุ่มนี้
เอามาเล่นกลุ่มนี้หน่อย จ้าจ้ามานี่กลุ่มนี้หน่อย
มาเล่นกับกลุ่มนี้
เออว่าลืมมาจากไหน อ่ะฮะ
อาจารย์
อันนี้สรยุ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะ
ณเดชน์ไม่แล้วแฟนอ่ะแฟนไปไหนอ่ะ
ฮะ
แฟนลือไปไหนของ
แฟน ว่ามีแฟงสามโคง
ไม่ใช่ผู้หญิงอยู่คงชื่ออะไรอ่ะที่มา
เอาละเก็บ
มองไปไหนหมดแล้ว
ไม่ใช่วันนั้นหรือยัง
วันนี้จะมาหาแฟงใหม่
มาซิวซิป่ะมาซิวซิ
ลีไหมลีไหมวังเนี้ย
ไม่เลย
นี่นี่นี่วางไหว้พระจาง
วันดีวันดี
ปากต้องลีด้วยนะ
ใช่ เองรวยรวย
อย่าไปลาผัวนะ
เองเองรวยรวย
เฮงเฮงแง่รวยรวยไปได้สวยให้รวยให้เฮงขอให้ทุกคนมั่งมีโชคดีมีเงินเป็นเข่งบักลาเหล่งม้าเล่งมวยให้รวยให้รู้ปอกเด้ง กังงังเรื่องข้างทุกปีให้เป็นเศรษฐีมีแต่รวยกันเอง
ร้านนี้ลูกสาวอีสวยมากนะ
ว้า
ร้านนี้ลูกสาวอีสวยมากนะ
ว้า
อร่อยอร่อยอร่อย
อ่าใช่ไหมเอาตรงนี้มาไหว้มาไหว้นี่กัน
ท่านใดจะกราบไหว้ โต๊ะไหว้พระจันทร์ของเราก็เชิญด้านนี้เลยครับ
Hello, where you come from?
France.
France. Bonjour, bonjour, tout le monde.
Bien, bien.
<laughs> You know ไหว้พระจันทร์
Not much.
มา Tradition China China ไทย <laughs> ยังคงรักษาประเพณี โบราณของจีนไว้อย่างเหนียวแน่น ชุมชน ตลาดจีนชากแง้วตลาดแห่งนี้ติดอันดับเท่าไหร่นะครับ
อันดับสิบนะตลาดบกนะแห่งประเทศไทยนะ
หนึ่งในสิบ
หนึ่งในสิบเลย
เนาะ
ถามว่า
ภูมิใจไหมครับ
ภูมิใจมากเลยครับ
อ่าอ่า
ถือว่าชุมชนเราได้มีการ เศรษฐกิจช่วยเศรษฐกิจดีขึ้นด้วยลูกหลานก็ได้กลับมาอยู่บ้านค้าขายมาช่วยมาดูพ่อแม่อะไรเงี้ย
เนาะ ประเพณีนี้บ่งบอกวัฒนธรรมรากเหง้าคนไทยเชื้อสายจีน
เป็นมาหลายสิบปีแล้วครับร่วมร่วมร้อยปีแล้วเราสืบทอดกันมา
เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของที่นี่เลย
ใช่ครับผม ก็ร่วมร่วมร้อยปีแล้วล่ะฮะ
สืบทอดกันมา
ร่วมร้อยปีแล้วตั้งแต่รุ่นอากงนะฮะ
ครับ แต่ตลาดนี้มีเฉพาะวันเสาร์วันเดียว
ใช่ครับ
นะ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันวันพระจันทร์
ก็ทำให้
สีสันมาอีกวันหนึ่ง
ทำให้
พรุ่งนี้วันเสาร์ก็ยังมีอยู่
อ๋อเม็ดเงินหลั่งไหล
ใช่ครับ
เนาะหลั่งไหลเดือนเดือนหนึ่งหลายแสนเนี่ย
เดือนหลายแสนครับ
เนาะ
รวมๆแล้วก็ น่าจะร่วมเป็นล้านแล้วครับ หลักล้านนะฮะ
อ๋อครับ หรือเงินไหลหรือเก็บ
โอ้ว่าเก็บทั้งวันแล้วแต่เก็บวันเสาร์ว่าเก็บเป็นหมื่นๆนะเก็บจนซื้อสร้อยเส้นใจเบลอเลยเนี่ยขายดีนะบอกว่า
นะคะถ้ามาชากแง้วแล้วนะคะต้องมา ตรงนี้เลยค่ะอึ่งเฮงฮะค่ะ
อึ่งเฮงฮะแปลว่าอะไรอึ่งเฮงฮะ
ก็เป็นเอ่อมัน นามสกุลนะคะ
เฮงฮะก็คือชื่อ มงคล
อ๋อ
เฮง
ร้านนี้เลยค่ะถ้ามาไม่เออมาชากแง้วนะคะถ้ามาไม่ถึงร้านนี้นะคะเสื้อค่ะมาไม่ถึงค่ะ ต้องอึ่งเฮงฮะเลยค่ะ
แล้วก็นะ นายกคงปัจจุบันนะอีก็เป็นคงจริงนะ
ค่ะ
โอ้อะไรเชื้อสายของเราเนาะ อีถึงรวยไงหรือก็รวยใช่ไหม
ผมยังไม่เท่าไหร่ครับ
ยังไม่เท่าไหร่ค่ะ
รอ อี อี ซี จะมาก่อน
อ๋อ อี อี ซี มา
รอ อีเช็คมาก่อน
ตอนนี้ภาคตะวันออกนะ อี อี ซี
ครับผม
เป็นโฆษกเก่า
ก็ครับโฆษกเก่าฮะ
ลองลองพูดแบบโฆษกสมัยก่อนพี่น้องที่เคารพอะไรลองพูดดิฮะ
ก็ สวัสดีครับพี่น้องชาวตลาดชะแง้วแล้วก็ทุกๆคนที่มาร่วม วันนี้งานวันนี้ครับ ขอทุกท่านนะครับเที่ยวอย่างมีความสุขนะครับก็ขอให้โชคดีสุขภาพแข็งแรงทุกคน
อันนี้ก็ถือว่า ร่วมเป็น ผู้ก่อตั้ง และก็เป็นผู้ส่งเสริมและก็เป็นผู้อนุรักษ์ให้ตลาด ชากแง้วนี้ ยืนยาวสืบมาถึงปัจจุบันและจะยันยาวไปสู่อนาคตใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะถูกต้อง
ทำอย่างไรให้ตลาดนี้ติดอยู่ในใจคนได้
ก็ ต้องเอ่อ คงอัตลักษณ์ที่เรามีไว้นะคะเอ่อ จริงๆเขามาเนี่ยเขามาชื่นชมอะไรเราเราก็พยายามเก็บรักษาไว้นะคะแล้วก็ ดูแล ให้ความสำคัญกับนักท่องเที่ยวดุจญาติมิตรมาถึงเรากินอะไรเราทำอะไรสะอาดแค่ไหนเรากินยังไงเราก็ ให้นักท่องเที่ยวได้ทานเหมือนเรานะคะ
นะไม่ไม่ใช่ว่าทำแบบเลื่อนลอย
ใช่
รากลึกเราเป็นอย่างไรฉายชัดให้เขาเห็น
ใช่เราต้องรักษาไว้
ของดีมีเท่าไหร่ให้เขาดู
ใช่ค่ะ
ให้เขาสัมผัสได้
ใช่ ใช่ใช่
ตลาดชากแง้วจึงยืนยาวสืบไป อันนี้ชัดเลยเพราะว่าวัฒนธรรมไทยวันนี้กำลังไหลเข้าไปปนกับวัฒนธรรมต่างชาติ แต่ไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะครับก็เป็นสิ่งดีๆแต่รากเหง้าของวัฒนธรรมไทยนั้น ยังมีอยู่อีกมากมาย ผมเชื่อว่าสิ่งนี้ท่านพยายามจะส่งเสริมอยู่แล้วตรงนี้ก็ถือเป็นหนึ่งวัฒนธรรมไทยจีน แต่ก็เป็นคนไทยนะที่ร่วมกันเนี่ย มันดียังไงครับท่านครับ
ผมขอนำเรียนพี่คำรณและท่านผู้ชมนะครับว่าหน้าที่ของกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมอย่างที่พี่คำรณได้พูดถึงนะครับว่าหนึ่งเนี่ยเราต้องรักษาอัตลักษณ์ดั้งเดิมของประเทศไทยเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นงานประเพณีท้องถิ่นงานประเพณีระดับชาติหรืองานประเพณีระดับโลกนะครับลอยกระทงสงกรานต์เนี่ยเราเราต้องรักษาคุณค่าเดิมไว้ให้ได้ มาณยุคปัจจุบันนี้เนี่ยก็จะมีหน้าที่อันที่สองเข้ามา ก็คือการนำคุณค่าเดิมนั่นแหละ มาเป็นสื่อให้กับนักท่องเที่ยวได้รับรู้นะครับ แล้วก็ได้แปลงมาเป็นในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอย โดยมาศึกษาคุณค่าเดิมที่บรรพบุรุษเราสร้างเอาไว้นะครับ ก็สรุปว่าก็คือว่านำในเรื่องของอัตลักษณ์เนี่ยให้มาเป็นในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม นักท่องเที่ยวมาจะได้ทั้งสองอย่างนะครับหนึ่งได้รับรู้คุณค่าอัตลักษณ์ดั้งเดิมนะครับ เหมือนตลาดจีนโบราณชากแง้วแห่งนี้นะครับ ว่ามีประวัติมาเป็นร้อยปีแล้วนะครับ แล้วก็สองเนี่ยเมื่อมาแล้วเนี่ยรู้อัตลักษณ์รู้พื้นที่รู้จักสถานที่แล้วเนี่ยรู้ความเป็นมาแล้วเนี่ยก็มาจับจ่ายใช้สอย มาชิมอาหาร มาดูอาหารรสชาติที่หายไปบ้าง หรือว่ารสชาติที่เป็นที่นิยมในปัจจุบันหรืออาหารพื้นถิ่นที่ชาวบ้านได้ช่วยกันทำแล้วก็เปิดเป็นตลาดให้กับนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวครับ
สิ่งดีๆตรงนี้จะมิวันสูญสิ้นหรือสูญสลาย เพราะเรามีกระทรวงวัฒนธรรม เรามีกรมส่งเสริมวัฒนธรรม
ครับ
ใช่ไหมครับก็ช่วยกันพยุงผลักดัน
ครับ ในทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องครับ ทางพื้นถิ่นท้องถิ่นท้องที่ท่านก็ช่วยอย่างเต็มที่ครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดให้การสนับสนุนครับ
ก็จะให้ท่านทิบดีนะครับ ยิ้ม ยิ้มแบบไทยรับแขกทุกชาติ ท่านลองยิ้มสิครับ
ยิ้มแล้วตีนกาขึ้นเยอะ
นอกจากยิ้มแล้วพอต่างชาติเข้ามานะครับ
Where do you come from?
Uh, France.
France, yes.
Marseille.
Oh, yes, Marseille.
You know Marseille?
Yes, uh, <laughs> Marseille.
Yeah.
It's very famous football team.
Yeah, very good.
Yeah, yeah, yeah. And how do you like Thailand?
Very nice. We are here about uh, one uh, month ago.
Yes.
And uh, it's very interesting. We are here for a long time because my wife uh, work in Thailand. She work in Pattaya in the international uh, school of Pattaya.
Oh. yes. Yes, yes, yes.
Very interesting.
Yes, yes, yes. Thank you so much for
Thank you very much.
coming here. Yes.
Thank you.
French French French
French, French.
Bonjour.
Very good.
<laughs> โอเค
Goodbye.
Thank you.
Thank you.
การไหว้ของคนไทยเรามี สาม ระดับนะครับ ในระดับที่หนึ่งเนี่ยเราเป็นการไหว้พระพุทธรูปไหว้พระนะครับหรือทางพระพุทธศาสนานะครับ หัวแม่มือเราเนี่ยจะต้องอยู่หว่างคิ้วนะครับแล้วเราก้มแล้วปลายนิ้วชี้เราอยู่หน้าผาก เราก้มลงประมาณสัก สี่สิบห้า องศาครับนี่ไหว้พระสงฆ์ไหว้พระพุทธรูปนะครับ ในระดับที่สองไหว้คุณพ่อคุณแม่ไหว้ญาติผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือ หัวแม่มือเราจะอยู่ปลายจมูกแล้วเราก็ก้มเล็กน้อยนิ้วชี้เราจะอยู่หว่างคิ้วเรา
ครับ
การไหว้ระดับที่สามไหว้ทั่วไปนะครับไหว้รับไหว้ทักทายเพื่อนฝูงผู้ที่อาวุโส กว่าเรานะครับที่เรานับถือ
ครับ
เราไหว้หัวแม่มือเราจะอยู่ปลายคางแล้วเราก็ไหว้
ปลายคางอ๋อ
นี่คือการไหว้ที่ถูกต้อง
สามแบบ
สามแบบครับ
ครับทีนี้ เนื่องจากว่าเรามีนายกรัฐมนตรี คนใหม่ปัจจุบันเนี้ย ดูท่านไหว้อ่ะ ท่านโค้งคำนับหน้าดู เป็นไหว้แบบไหนท่านลองท่าน ลองมองเนี่ยท่านโค้งไปขนาดนี้เลยนะ
ไว้ไว้ตามมารยาทไทยครับจริงๆกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเนี่ยก็มีบทบาทหน้าที่หนึ่งเมื่อหลายปีมาแล้วเนี่ยเราก็ทำเรื่องมารยาทไทย นะครับเอ่อเราเคยร่วมกับกระทรวงการต่างประเทศเมื่อยุคก่อนนะครับ
อืม
ท่านทูตหรือว่านักการทูตที่จะออกไปกระทรวงการไปประจำต่างประเทศเนี่ยเราก็จะเป็นทีมวิทยากรไป
อืม
สอนนะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเราก็ยังมีการฝึกอบรมเรื่องมารยาทไทย
อืมอืม
จริงๆแล้วก็มีความสำคัญนะครับมารยาทไทยกับมารยาทสากลด้วยตอนนี้เราผนวกเข้าไปนะครับแม้กระทั่งการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ตอนนี้เราลืมไปแล้วว่าเราทำยังไงการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์
อืม
นะครับการ จุดเทียนหรือว่าการ ทำความเคารพต่อพระพุทธรูปนะครับการ จุดเทียนการจุดธูปเนี่ยก็จะมีวิธีการจุด ที่เราควรจะศึกษาไว้สำหรับท่านประธานในพิธีนะครับจริงๆจริงๆจะต้องมีการสาธิตถึงจะเห็นแต่ว่าการการการพูดเนี่ย เวลาเราท่านประธานในพิธีที่จะจุดเทียน เปิดงานต่อหน้าพระพุทธรูปต่อโต๊ะหมู่พระพุทธรูปใช่ไหมครับเราจะต้องจุดเทียนทางด้านขวามือของพระพระพุทธรูปก่อนซึ่งคือทางด้านซ้ายมือของเราเพราะว่าเราหันหน้าตรงกันข้ามกับพระพุทธรูปเมื่อเราจุดเทียนพระพุทธรูปเสร็จแล้วเนี่ยเราถึงจะมาจุดเทียนทางด้านซ้ายมือของพระพุทธรูป นะครับหลังจากนั้นเราถึงจะมาจุดธูป การจุดธูปเราต้องจุดธูปทางด้านขวามือสุด
อืม
ของพระพุทธรูปแล้วก็มาธูปดอกกลางแล้วก็มาดอกซ้ายเป็นต้นนี่คือการจุด ธูปเทียนบูชาพระพุทธรูปที่ถูกต้อง แม้กระทั่งการส่งเทียนชนวน ผู้ส่งเทียนชนวนเนี่ย มือจะต้องอยู่ต่ำกว่ามือประธาน เทียนชนวนเนี่ยเขาจะอยู่ใกล้ๆเลยแล้วก็ท่านประธานเนี่ยก็จะรับ ส่งเทียนเทียนชนวนเนี่ยมือจะต้องสูงกว่า
ครับ
ผู้ส่งอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นเบื้องต้นนะครับก็เป็นอะไรที่ไม่ยากครับผมเองเวลาไปบรรยายถ้าผมมีโอกาสผมก็จะนำสาธิตการไหว้สามระดับ
อ่า ได้
ที่ถูกต้องครับ
ครับนี่เราเจอกันแค่เพียงเวลาสั้นๆนะครับยังได้ความรู้จากท่านอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมของกระทรวงวัฒนธรรมอย่างมากมาย โอกาสหน้า คงจะขออนุญาตเข้าไปคุยกับท่านให้มากกว่านี้นะฮะ
ได้ครับ
<laughs> ขอบพระคุณมากครับท่าน
หรือว่าหรือว่าทำเรื่องมารยาทไทยก็ได้มีวิทยา
อ้าวแต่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  แต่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  ซากแงวมาแล้วจะติดใจ พี่น้องทั่วไทยเชิญไปตลาดชากแง้ว ตลาดจีนโบราณอยู่มามากกว่าสิบปีแล้วพี่น้องไม่ว่าแถวเชิญมาเที่ยวตลาดชากแง้ ดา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  ดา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  อยู่ชลบุรี อีซีบ้านเรา เจริญกว่าเขาบ้านเราชลบุรี อยู่บางละมุง เงินตุงเลยสิ นี่คือ อี อี ซี ตลาดชากแง้วบางละมุง
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง